ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นละชั่วทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ โดยธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ที่ไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปเป็นธรรมกิเลส ทานศีลสมาธิ ไม่ปกติ ไม่ได้ผลลัพธ์ เป็นธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ การไหลเวียนของธรรมกิเลส ที่เป็นรูปแบบของโลภโกรธหลง การปิดบังบิดเบือนซ่อนเร้น เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย บังคับข่มขู่เสียงดังใช้กำลัง ทำร้ายทำลาย สร้างข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข ของผังสำเร็จเวลาทำกิเลส ไม่ให้ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงต้องสังเกตอย่างละเอียด ทุกรายละเอียดของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่ให้เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส โดยผู้รู้ได้แนะนำรายละเอียดเพื่อไม่ให้ถูกหลอกลวง ไปเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กับธรรมกิเลส เช่นรายละเอียดในบุญญกิริยาวัตถุสามบุญญกิริยาวัตถุสิบมรรคมีองค์แปดรายละเอียดของการละชั่วทำดีผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยให้อยู่ในทานศีลสมาธิที่ปกติที่เกิดผลลัพธ์สรุปของชีวิตเป็นอย่างอยู่ตลอดทุกเวลา ตลอดเวลา ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ด้วยการศรัทธาเลื่อมใสพึ่งระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่เพื่อรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ธรรมกิเลสสร้างผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลสเป็นเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานให้กระแสธรรมกิเลส ไหลเวียน อยู่ในตัว โดยไม่ให้รู้ว่า ถูกธรรมกิเลสหลอกลวง ให้รับเป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมกิเลส เราจึงต้องลงรายละเอียด ชีวิตเป็นยังอยู่ตลอดทุกอนุเวลา ตลอดเวลา รู้ที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต รู้ถึงเป้าหมาย ที่สุดของธรรมทั้งหมด ที่ ต้องรักษาธรรมของตนเอง ต้องสร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด ให้รักษาธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็นถึงหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด ตลอดเวลาเป็นปกติ ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก พัฒนาปรับปรุง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุง รวบรวมธรรมทั้งหมด สร้าง ให้เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆรวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ จากต้นแบบ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุง ตัวเอง ให้ ใหม่ ไม่ซ้ำธรรม อยู่ตลอดเวลา สามารถ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้สำเร็จ ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เป็นสภาวะปกติ ของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เห็นถึงธรรมทั้งหมด ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา รู้ถึง เป้าหมาย ขั้นตอนวิธีการรายละเอียดทั้งหมด ตลอดทุกอนุเวลา ของธรรมทั้งหมด ที่มี เป้าหมายรักษาธรรมของตนเอง สร้างที่สุดแห่งธรรมของตนเอง เพื่อรักษาธรรมของตนเองให้ดำรงอยู่ ตลอดไป เรา เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีเป้าหมายรักษาตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักร เป็นพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ให้ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คุ้นเคยเป็นปกติ อยู่ตลอดเวลา กับธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ได้เป็นปกติอยู่ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา โดยธรรม กิเลส โลภโกรธหลง หลอกลวงไม่ให้ ศรัทธาเลื่อมใสไม่ให้พึ่งระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อ ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเรา ตั้งผังสำเร็จเวลา ให้พึ่งระลึก ศรัทธาเลื่อมใสในผังสำเร็จ เวลาของธรรมกิเลส ร่วม ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมกิเลส ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงสังเกตอย่างละเอียด รู้เห็นธรรมทั้งหมด อย่างละเอียด ตลอด ทุกอนุเวลา ตลอดเวลา เพื่อหาประโยชน์ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมด ให้เป็นประโยชน์ ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ และศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยไม่กลัวไม่กังวล ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังไม่หมดหนทางในวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเป็นโครงสร้างกทมขอ ของการไหลเวียนกระแสธรรมกิเลส ที่อยู่ในตัวของทุกท่อฐานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ขับไล่ ไม่หลบหนี จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด ที่มาจาก การไหลเวียนของธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในตัวของเรา รวบรวม วิกฤตอุปสรรคปัญหา ชีวิตเป็นอย่างอยู่ โครงสร้างกทมขอ ธรรมกิเลสทั้งหมด เรียกรวม ศูนย์ เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ได้ประโยชน์ จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด จากโครงสร้างกทมขอ จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม จากธรรมกิเลส ซึ่งเป็นประโยชน์ ในการรวบรวมธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเพื่อการรักษาธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อ ขยายครอบคลุมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร